สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดต บ้านกันหน่อยนะครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้ครับ มาดูพื้นกระเบื้องครับ ลูกชายปูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้เลยโอ้โหดูแบบ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับโอ้ยังไม่เสร็จครับเหลือข้างๆตรงนี้ครับ นี่เหลือข้างนี้นี่ไปนี่ไปนู่นไปนู่นนะครับ ก็เดี๋ยวปูกระเบื้องเสร็จก็จะทำการไล่เก็บสีนะครับ เก็บสีพวกหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเก็บสีพวกนี้ครับ ไล่เก็บรายละเอียด นี่เก็บพวกนี้ ครับทำความสะอาดเก็บนะครับ เก็บขอบข้างครับขอบข้างอะไรก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ นี่ข้างเสานี้ ทำการไล่เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าจะทำทีเดียวเลยเสร็จเลยไม่ได้ครับพวกนี้ต้องเก็บ อีกนะครับ สี สีภายในนี่ก็น่าจะเก็บตรงไหนที่ยัง อ่า ทาไม่เต็มหรือว่าเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่เพื่อความสวยงาม นี่ครับดูไปก็โอ้โห โล่งมากเลยครับดูครับ ต่างจากเดิมมากเลยครับบ้านหลังเก่าแต่ว่าเรา รีโนเวทใหม่นะครับรีโนเวทใหม่ ให้มันสวยงามครับ เดี๋ยวพามาดูครับฝั่งนี้ นี่ จานชูทาสีเสร็จแล้วครับฝั่งนี้ นี่น่าจะรอบหนึ่งครับข้างบนก็ ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับทุกคนครับ มาให้ดูมุมนี้ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ โอ้เป็นไงครับ เฮ้ย มัน เหมือนบ้านใหม่ชัดๆเลย <laughs> นี่เขาเรียกว่าทำบ้านเก่าให้กลายเป็นบ้านใหม่นะครับ วันนี้เขา ทำงานอยู่ฝั่งนี้ครับ เราน้อยขนหินขนทรายเตรียมผสมปูนแล้ว โอ้ ลุงชัยตีนั่งร้าน ตีนั่งร้านเพื่อ อ่าทำการขัดขัดสีไม้ครับ นี่ โอ้มาตรฐานเลยเดี๋ยวนี้ ต้องขัดสีครับขัดสีแล้วก็ค่อยทาถ้าถ้าเราไม่ไม่ขัดสีคือถ้าทาทับไปเลยมันมันจะไม่ทนนะครับ ถ้าทาทับไปเลยมันจะไม่ทน อันนี้ก็ ต้องรองสีขาวนะครับขัดเสร็จ หรือว่าไม่ต้องรองก็ได้นะจริงๆ เพราะว่าเราขัดออกแล้วไอ้สีตัวนี้มันเหลือเยอะครับทา เราว่าถ้าถ้าหมดสีขาวให้ทาทับไปเลย ตีนั่งร้าน โอ้ มาตรฐานบ่ ไม่ใช่ มาตรฐานบ่นั่นน่ะ
โอ้สุดยอดเลยลูกพี่ งานได้เนี่ยโอ้ เออโอ้ผมกับผมไอ้ผมไปเห็นกับ เดี๋ยวคนนั้นสู้เป็นผมกับผมอีก นี่เอาการบอก มีฟอบอก
ฟังนู่นดิฟังนู่นฮอดบ่
ไอ้ตัวนั้นเรายืนเหลือครับ
อ๋อ
เออยืนเหลือตัวนี้ช่วงกลางๆเลยหลวงพี่เราว่าเราบอก ตัวนั้นเหลืออยู่ นี่นะ นี่ยึดขึ้นมาก่อน
มาตรฐาน งานสีชั้นบนจันชูเป็นคนทำครับเป็นคนทา ลุงชัยวันนี้ก็จะปูกระเบื้องข้างล่าง ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
แต่ว่าตัวนี้เจ้ากับตัวมือตัวนี้ได้ ได้ปะ
เกือบจบแล้ว
เอาเนาะ ไม่เหลือนะ ก่อนก็ไม่ดีได้เนาะ ก่อนก็ไม่ดีได้เนาะ
อืม โอ้สีนี้มัน ผมว่าสีมันดู มันดูสว่างเกินไปเนาะมันเหมือนไม้เชอร่าเลยอะ ตัวนี้ถ้าได้สีแบบ เป็นสีพวก ออกสีไม้หน่อยมันจะสวยนะ เนี่ย ออกสี ยังไงล่ะ เข้มๆหน่อยไหม เพราะว่ามันน่าจะสวย แต่นี้คือ อ่า คนที่เขาขายสีอยู่กับบนเฮาเขาเป็นคนแนะนำมาครับว่ามันต้องเล่นสีแบบนี้มันถึงจะตัดกัน พอประมาณนี้ครับเราก็ ให้เขาแนะนำให้ ก็เลยได้สีนี้มาครับ จะดู สว่างดูใสๆหน่อย <coughs>
เอ้าก็ให้หลวงตาฟังก็บ่ได้ มันสิเป็นไข่เขามาโฮมเร็ว มันเป็นไข่
อายุร่มมาแล้ว
น้ำจะไข่เป็นไข่ลาเขาไม่เป็นไข่เร็วเอามันแลแก่ผิวแก่มมอยู่เร็ว จังน้อยก็มาเรียนรถเข็นอยู่ทำตัวดำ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 
เข็นรถเล่น
เออ เข็นรถเล่นมูถามแดง
นี่ยังไง พอไหมปูนเหรอพออยู่เนาะ
อันนี้เก็บเศษแล้ว
ฮะ
เก็บเศษแล้วฟังนี่
เก็บแล้วปะ
ครับ ผมผมผู้ใดเอามาไว้เอามาไว้ได้ไหม
โอ้ยเผลอๆตรงนี้ว่าแม่นสิต้องปูบ่นี่
เนี่ย
กระเบื้อง หากระเบื้องหยาบๆมาปูเนาะ บ่
ว่าหยาบๆกระเบื้องเลย คือข้างนอกไล่ข้างนอก
อืม
ครับ
เอาสากๆมาปูเลย
ปูเฮ็ดหยังเทใหม่ก็ได้ตัว
เพราะว่า เออเทใหม่เนาะ
เทใหม่หรอกก็
เทแล้วก็รีดปูนกาวพอแล้ว เฮ้ยขัดเงาขัดมันเลย
ขัดมันแล้วงาม
เนาะ
ครับเทปูนใต้
เพราะถ้าไว้อย่างงี้มันร่อนได้นี่เห็นไหมเดินไปเดินมา
ร่อน
เดี๋ยวดินมันก็จะเข้าในบ้านเนาะ
เขาเลยว่าแม่ ถ้าคัดมัน
อืม
คัดคัดมันเราก็เอาสีมาลง
เออ
เอาสีผสมเลย
เออ
ขัดมันสี
เออขัดมันสีอ่ะ
เออคัดมันสี เอาสีมาผสมเลย
เออ
เอ
ใช้ปูนอะไร
แล้วแต่ปูนเขียวนี่แหละครับ
ปูนเขียวเนี่ยนะ
ครับ สีมันจะเป็นสีผงเขาเอามาเทลงย่ำผสมสีอะไรครับพี่
มันร่อนวันนี้
บ่ เขาเทกระเทบางร่อน
เท
คัน
เทซ้ำใด
เทขึ้นมาจะ สามเส้นบ่จะได้กับบร่อนครับพี่ สามเส้นยังไงกับบร่อน
อ๋อ
ถ้าเทบางๆบีบบางๆร่อน มันจะแตก ถ้ามันขึ้นมาสักสามเส้นแล้วมันก็
ต้องเททางนี้สูงเด้
เทมันลง
นี่สูง slope มานี่
แม่น
เออเทเทอยู่ ถ้าไม่เทมันอันนี้นี่
เทกับเบิดเท่าไหร่ โอนกิโล
ประมาณ กี่ลูกนี่
ประมาณแปดเก้าลูก
แปดเก้าลูก
คือกระเบื้องครับเก้าลูกของละสามลูกไปผมตีให้
อืม ต้องเทอยู่แล้วแหละไม่เทไม่ได้หรอกครับเนี่ย แบบนี้มัน มีขี้ดิน
เออเอาซื้อสีมา
อืม
ได้สีหยังก็มาผสมมันมีสีปูน
ครับ
สีปูนเขาผสม ได้สีแดงก็เอาสีแดงได้สี
ซื้อสีมาผสม
เขียวก็เอาสีเขียว ผสม
อันนี้ที่มันฝืดเนี่ยเพราะมันโดนขี้ปูนนี่นี่
แม่นครับขี่ปูนขี่หยังกอมันเดี๋ยวค่อยขูดออกลูกพี่
นี่ เดี๋ยว เสร็จค่อยเก็บออก
เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวเขาทำความสะอาด
อืม
เลี้ยวเรียบร้อยสมบูรณ์ค่อยแต่งค่อยทำความ
อืม ยังฝืดเลยดินี่
ครับ
อืม
เออไปอัดมองหัน
ครับพอเดี๋ยวตอนยาเนี่ยตอนยาเนี่ยก่อนวันนี้เรา
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ใส่ยาเนี่ยออก